ไขมันในเลือดสูง พี่นกมีเทคนิคแก้ยังไงคะ ไขมันในเลือดสูงคือนกมีอยู่ช่วงนึงนะคะ ก็คือไม่รู้ตัวเลยไม่ได้ตรวจเลือดนะคะ รู้อีกทีคือไขมันขึ้นมา300เลย แล้วทีนี้มันก็จะมึนหัวปวดหัวเป็นประจำนะ ออกกำลังกายก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีขึ้น มันไม่บรรเทาไปได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจลองดื่มน้ำสมุนไพรบวกกับออกกำลังกายแล้วก็สูดลมหายใจ แต่ตัวที่นกอ่ะนำมาดื่มเนี่ยนะคะ นกก็จะเน้นเป็นอาหารนะ ไม่ได้เน้นว่าต้องดื่มตัวนั้นตัวนี้ซ้ำซากจำเจนะคะ แต่จะเน้นตัวที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ไขมันในเกี่ยวกับเส้นเลือดหลักๆเลยนะคะ มันมีตัวไหนคุณก็ลองดูได้เลย แล้วก็หามาดื่มมาชงดื่มเป็นชาสมุนไพรกันเองนะคะ พยายามอย่ากินอะไรซ้ำซากจำเจกินเวียนกันไปให้มันเหมือนเรากินอาหาร หรือดื่มน้ำสมุนไพรเวียนๆกันไปให้ได้รับสารอาหารน่ะหลากหลายชนิดนะคะ อย่ายึดติดกับการกินตัวนี้ก็กินตัวนี้อยู่อย่างเดียวนะคะ มันไม่ถูกต้องเราเป็นธรรมชาตินะคะ เราพยายามกินอะไรทุกอย่างแก้ด้วยธรรมชาติ นกใช้วิธีของนกส่วนตัวเลยนะคะ ใครจะนำไปประยุกต์หรืออภัยหรือปรับปรุงใช้ตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ นกก็จะซื้อห่อถุงที่เป็นถุงเกี่ยวกับชา refill นะคะ เอามาใส่มันจะมีเชือกผูกนะคะ ขนาดที่ใช้ตามต้องการเลยค่ะ6คูณ8 8คูณ10 6คูณ8ก็จะขนาดที่ใส่ได้หลายชนิดหน่อยนะคะ ถ้า8คูณ10ก็จะถุงใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้นกเลือกใช้นะคะ6คูณ8กับ8คูณ10ตามต้องการเลย แล้วก็เอามาใส่เลยนะคะ ใส่ที่เราชอบเลย อันนี้มันมีตัวไหนบ้างที่นกอ่ะกินอยู่ประจำนะ จริงก็คือใบเตยก็เกี่ยวกับเรื่องไขมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีตัว กระเจี๊ยบนะคะ และอัญชันก็ไม่ได้ใส่เยอะนะ แต่อัญชันจะช่วยทำให้เลือดมันเหลวดี เลือดไหลเวียนสะดวกดี แล้วก็มีพุทราจีนนะคะ ก็ให้ความหวาน แล้วก็มีเก๊กฮวยก็สีสวยกลิ่นหอมให้ฤทธิ์เย็น แล้วก็จะมีหล่อฮังกล้วย หล่อฮังกล้วยก็ดีค่ะ มันก็ให้ความหวาน เวลาจะใส่อ่ะคุณก็เหมือนทำอาหารเลยนะคะ ปรุงรสไปเลย ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ อย่างนี้เอาใบเตยใส่ไป อะไรก่อนก็ได้ค่ะ ใส่ก่อนใส่หลัง ตามปริมาณตามชอบ แต่คราวนี้ใบเตยมีเยอะนะคะ ก็เลยใส่เยอะ แล้วนกก็จะอาจจะใส่ไอ้ตัวอัญชันไปนิดเดียวเองค่ะ พอให้มันแบบว่าทำให้เลือดโฟ แล้วก็กระเจี๊ยบรสเปรี้ยว บางทีใครไม่ชอบรสเปรี้ยวก็อาจจะน้อยหน่อย อาจจะใส่2อันนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็หล่อฮังกล้วย ก็อยู่ประมาณ1ช้อนชา เอาตามชอบค่ะ ปรุงรสไปเสร็จแล้วก็ลองชิมดูชอบไหม หวานเกินไปก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสหวานลงไปหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เก๊กฮวยก็อาจจะให้สีเหลืองกะเอานะคะ ตัวเก๊กฮวยมันจะมีเม็ดพุดมาให้นะคะ เป็นเม็ด อันนี้เม็ดก็เอามาทุบๆๆๆให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็ผสมกันไป มันก็จะมีเม็ดเข้าไปบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ มันก็จะทำให้ออกสีเหลืองเข้มนิดนึงนะคะ แต่ตัวหล่อฮังกล้วยตัวนี้นกมันหล่อฮังกล้วยมันจะมี2แบบนะคะ สีดำกับสีทอง ตัวนี้นกใช้สีทองเพราะนกชอบมันหอมดีค่ะ แล้วก็เสร็จพอใส่ไปมันก็จะเต็มถุงแล้วนะคะ ก็ผูกก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ดึงถุงขึ้นมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ผูก เงื่อนตายไปเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้เอาถุงกลับมาใช้อยู่แล้ว มันก็ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ซ้ำนะคะ พวกนี้เป็นถุงที่ใช้แล้วทิ้ง ก็เสร็จแล้วเราก็ผูก คือทำชากินเองข้อดีนะ เราอยากกินอะไรเราก็เอามาใส่ไม่ต้องไปซื้อสำเร็จหรอกค่ะ เพราะว่าสำเร็จเป็นถุงอะราคาอาจจะสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราอะซื้อเป็นอย่างเงี้ย บางทีอันเนี้ยนกก็ไม่ได้ซื้อนะ ก็คือที่บ้านทำมาให้ เป็นใบเตยหอมที่บ้าน บ้านนอกนะคะ ตามต่างจังหวัดนี่มันแทบจะไม่มีราคาเลยนะคะ แต่เราก็ดีกว่าตัดทิ้งแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆเล็ก ๆ แล้วก็เอาไปตากแห้ง แล้วเสร็จเราก็เก็บตากจนแห้งนะคะ เน้นต้องแห้งแห้งเสร็จแล้วก็มาตากผึ่งลมไม่ให้มีไอร้อนอะไรนะคะ เสร็จพอมันแห้งสนิทเรามั่นใจเราก็เก็บใส่ถุงไว้เลย เก็บไว้มันก็อยู่ได้นานนะคะ อยู่ได้เป็นปีเหมือนกัน และส่วนพวกนี้ก็ซื้อออนไลน์เอาก็มีชาวบ้านกลุ่มพวกโอท็อปเขาผลิตขายอยู่นะคะ ก็สะอาดไว้ใจได้สดใหม่เนี่ยแล้วก็มาแพ็คเป็นถุงอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนวิธีทำวิธีชงเดี๋ยวนกจะบอกอีกทีนะคะ ว่าชงแบบไหน ส่วนข้อควรระวังนะคะ คือใครที่กินยาสำหรับโรคประจำตัวอยู่นะคะ นกก็ไม่ทราบว่าใครกินยาตัวไหนบ้างนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครกินยาประจำตัวอยู่ แล้วยาที่โรงพยาบาลที่หมอให้มาเนี่ยมันอาจจะมีผลกับสมุนไพรนะ บางตัวอะไรเงี้ยก็คือศึกษากันเองนะคะ เช็คก่อนว่าหนึ่งถ้าผมจะกินสมุนไพรตัวนี้ถามหมอก็ได้ค่ะว่ามันเป็นไรไหมได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ห้ามกินหรือว่า search ในเน็ตดูก็ได้นะคะ ลองพิจารณาดูกันเองกะประมาณกันเองนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันนะคะ เทคนิคการชงส่วนตัวของนกเลยนะคะ ก็คือนกก็จะมีกระติกน้ำร้อนของนกนะคะ ก็คือต้มน้ำร้อนมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะมีที่เป็นกระติกน้ำร้อนนะคะ มีขนาด 1 ลิตรนะคะ ก็คือนกก็จะชงแล้วเก็บไว้ในกระติกเลย ถ้าเป็นชาสมุนไพรนะคะ จะเก็บไว้ในกระติกได้เลยค่ะ แช่อัดไว้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปต้มอะไรเลยนะคะ อัดไว้อยู่ในกระติกเลย พอเราจะใช้นะคะ เราก็ค่อยเทมาใช้ ตอนแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีชานะคะ เราก็เอาชาเนี่ยนะคะ แช่น้ำก่อน เราก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็คือจริงๆอะนกก็จะ ใช้วิธีก็คือล้างทำความสะอาดเอาน้ำร้อนเติมไปนะคะ เสร็จแล้วก็แช่ทิ้งไว้ก่อนสัก1 นาทีนะคะ ให้มัน หลุดให้พวกเศษฝุ่นนะคะ มันหลุดออกมาในน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ให้ถุงมันก็จะเปียกๆเปียกๆเลยนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วก็เอาน้ำไปทิ้ง พอเอาน้ำไปเททิ้งนะคะ ทีนี้เราก็เอาชาใส่ลงไปในกระบอกเลย บางทีนกก็ใส่ไปกระบอกเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำไปแล้วก็ไปเทน้ำออก พอยัดใส่ไปในกระบอกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เติมน้ำไปเลยค่ะ เติมน้ำไปเลยนะคะ ให้เต็มเลย เต็มในระดับที่เขากำหนดไว้นะคะ อย่าถึงยางมากนะคะ เพราะถึงยางมากอย่ายางมันจะไม่ค่อยทน เสร็จแล้วเราก็ปิดเลย ปิดสนิทแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยค่ะ มันก็จะแช่อยู่ในนี้ นกก็แช่ไว้ไงทั้งวัน แล้วก็พอจะดื่มเทคนิคของนกนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องไขมันเลย พอจะดื่มนะคะ นกก็จะมีน้ำเปล่าอีก นกก็จะเทน้ำเปล่าลงไป เสร็จปุ๊บแล้วนกก็เทชาลงไป ก็จะได้น้ำอุ่นพอดีเลย แล้วพอได้น้ำอุ่นมาเสร็จ นกไม่ได้กินแค่นี้นะคะ คือนกก็บีบมะนาวลงไปด้วย นี่ ตอนนี้มะนาวถูกกินไปเลยค่ะ มะนาวช่วยทำให้หลอดเลือดน่ะ แข็งแรงนะคะ เพราะมะนาวมีวิตามินซีเยอะ นกก็จะกินมะนาววันหนึ่งนะคะ2ลูก3ลูกอะทุกครั้งที่นกดื่มนะคะ นกก็จะบีบมะนาวใส่ไป เพื่อที่จะดื่มไปพร้อมน้ำอุ่นทีนี้น้ำมันอุ่นนะคะ บีบมะนาวลงไปวิตามินซีไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นน้ำร้อนเลยแล้วคุณจะบีบมะนาวอะไม่แนะนำนะคะ แต่อันนี้คือน้ำมันอุ่นแล้วก็บีบได้ ถ้าใครรู้สึกว่าอย่าบีบเยอะนะคะ ถ้ากินบีบมะนาวไปเยอะมากบางทีมันจะแสบคอนะคะ แล้วแค่นี้เราก็พร้อมแล้วเราก็ดื่มเลยทั้งอุ่นๆ คือขณะที่เราดื่มเนี่ยมันไม่ได้ร้อนมาก แล้วมันก็ไม่ได้เย็น มันจะอุ่นๆกำลังดีเลย อันนี้พออุ่นกำลังดีวิธีนี้ข้อดีนะคะ มันก็จะทำให้หลอดเลือดขยาย พวกไขมันอะไรที่เกาะอยู่ตามท่อเลือดเนี่ยมันก็จะค่อยๆละลายละลายลงไป คุณดื่มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประจำที่นกแก้เรื่องไขมันของนกเลยนะคะ ตรงๆเลยนะ ก็คือ 3 เดือนเองลงหมดทุกอย่างเลย แต่ว่านกก็กินร่วมกับอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวนกจะบอกว่าตัวไหน